ก็มากินข้าวนะครับ เดี๋ยวจะออกไปดูเต่านะครับแต่ว่าเขาไม่
Yeah.
ให้เอากล้องไปถ่าย
And I guess you know it's less than, it's got to be less than 2 hours, right?
ให้ใส่เสื้อสีดำด้วย เดี๋ยว แต่เมื่อกี้มีคนแซวว่าแค่ถอดเสื้อก็ <laughs> ดำแล้วก็ต้องเดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนเสื้อนะครับ แล้วก็อดถ่ายให้ดูเลย ก็เดี๋ยวไม่เอามือถือไปเดี๋ยวมันจะมีปัญหาอะไรเงี้ยก็เลยเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวก็จะกินข้าวแล้วครับ คนที่บอกว่าผมดำนะแต่ดูมันขาวไหมค่อยดูนะ <laughs> เห็นฟันไกลๆไม่ต้องกลัวนะครับ ฉีดยามาแล้ว
Sit down later.
เขาบอกว่าเขาขาวจากภายในสู่ภายนอกนะครับ แต่ความขาวมันออกมาเกือบถึงหนังนะมันไม่โผล่มาข้างนอกนะครับ มันเลยหยุดอยู่แค่ที่จะออกมาหนังอะเนื้อชั้นสุดท้ายอะครับ เลยขาวได้แค่เนี้ยนะครับ พูดแต่ฟันขาวดีกว่ากลางคืน
ชอบจริงนะโปรแกรมเนี้ย ส่งรูปไปให้มาตอนบ่ายเปิดตอนเย็นเปิดดู
นี่ starter นะครับ red pepper นะ
Anilao, one of the guys, fell,
มี raisin
Oh yeah.
fell
ด้วยนะ
and broke.
ปลานะครับ
Healthy, unhealthy. Bothered? Am I bothered?
เครป with ไอศครีมนะครับ น่ากินเวอร์อะ สวัสดีครับ ก็จะอุ๊ย เดี๋ยวไข่ออกอะไร เดี๋ยวมาเล่าเรื่องเต่าวางไข่ไข่ตัวเองจะออก โอเคครับ เมื่อกี้ก็ไปดูเต่าวางไข่มานะครับ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายรูป ไม่ได้ถ่ายวิดีโออะไร เพราะว่าก็ห้ามเอากล้องทุกอย่างไปนะครับ ก็ใช้เวลาเดินไปประมาณ ชั่วโมงหนึ่งได้อะเดินตามก็จะมีทางให้เดินไม่ให้เดินบนชายหาดเมื่อ 13 ปีที่แล้วอะคนเดินชายหาดไปเหยียบเต่าเหยียบลูกเต่ามีปัญหาเยอะนะครับ แล้วประชากรเต่ามันก็น้อยลงเนี่ยเขาก็เลยทำทางใกล้ๆทุก100 เมตรเขาจะมีทางลงทะเลว่า ก็จะมีไกด์บอกว่าเต่าตรงไหนขึ้นอะไรตรงไหนวางไข่เราก็จะไปดูตรงนั้นเลยไม่ต้องเสียเวลาไปหาอะไรเงี้ยครับ ก็ จะได้ไม่ได้ถ่ายดู แต่ว่าเมื่อกี้คุยกับไกด์นะครับเขาบอกว่าปีที่แล้วมันขึ้นมาวางไข่ประมาณ 14,000 ตัวนะครับ ก็ตัวหนึ่งที่มันจะวางไข่โดยเฉลี่ยเลยนะครับ average ของมันนะไข่ที่มัน lay the egg อะไรเงี้ยมันประมาณ 110 ฟองนะครับ ก็ตัวหนึ่งมันวางไข่มา 110 ฟอง ปีที่แล้วมันขึ้นมาวางไข่ 14,000 ตัวนะครับ ก็จะเป็นประมาณ 1,540,000 ฟองนะครับ แต่ที่เขาบอกรอดชีวิตก็คือ one out of thousand นะครับ ก็คือแบบพันฟองหรือพันตัวเนี่ยมันจะรอดประมาณสักตัวหนึ่ง ก็ที่จะมีชีวิตรอดอยู่ในทะเลนะครับ ก็จาก1,540,000ก็จะเหลือประมาณ 1,540 ตัวอะไรเงี้ย ที่จะเหลือรอด อาจจะน้อยกว่านั้นหมายถึงอันนี้โดยค่าเฉลี่ยของเขาที่เขาบอกนะครับ แล้วตอนวางไข่อะเต่ามาร้องไห้ด้วยอะผมเคยดูในสารคดี ตอนแรกก็ไม่คิดมาเห็นมันก็ร้องไห้จริงๆนะน้ำตามันไหลแล้วก็ตรงเนี้ยทรายก็จะติดเป็นเปียกอยู่ตรงเนี้ย มันอาจก็คือหวังจะวางไข่เสร็จปุ๊บ ประมาณภายใน2 ชั่วโมงมันจะขึ้นมาขุดหลุมอะไรแล้วมันก็จะวางไข่เสร็จมันก็จะลงทะเลไปเลยไม่กลับมาดูลูกอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะแบบร้องไห้หรือว่าไม่รู้หรือมันเจ็บหอย <laughs> ตอนมันวางไข่ก็ไม่รู้นะแต่เคยดูสารคดีเขาบอกว่าเต่ามันจะร้องไห้แล้วที่เห็นมันก็ร้องไห้จริงๆนะครับ ก็ตื่นเต้นดีแบบโหตัวใหญ่มากไม่เคยเห็นเต่าแบบเมื่อกี้เมตร 30ได้ตัวใหญ่มากเขาบอกว่าตัวที่เคยเจอหนักสุดได้300-400 โลอ่ะมันหนักมากครับ ก็คือตัวใหญ่จริงๆแล้วเมื่อกี้เห็นทั้งหมดประมาณ6ตัวนะครับ ก็ดูจนมันออกไข่เสร็จแล้วเห็นมันแบบเขาดึงขามันขึ้นมาแล้วก็หยดมันไม่ไข่ก็หล่นมาปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ย เสร็จแล้วพอออกสักพักหนึ่งพอออกครบหมดแล้วมันก็จะเอาขาเขี่ยทรายกบของมันนะครับแล้วก็มันก็จะลงทะเลไปอะไรเงี้ย เมื่อกี้ขึ้นมา 3-4 ตัวขึ้นมาแต่ว่าพอมันเห็นคนแล้วมันกลัวเนี่ยมันก็วิ่งลงทะเลไปเลยอย่างเงี้ยแต่ส่วนมากเขาจะไม่ให้ดูเขาจะให้ดูตอนที่มันขึ้นมาวางไข่แล้วมันจะไม่หนีไปไหนถ้ามันเริ่มวางมันก็จะถึงคนไปใกล้อะไรเงี้ยแต่ถ้าช่วงที่มันขึ้นมาแล้วคนไปยืนขวางทางหรือคนไปดูมันก็จะวิ่งลงกลับทะเล หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือถ้ามันขึ้นมาแล้วมันไม่ชอบที่แถวนั้นมันก็จะลงไปหาใหม่ของมัน เมื่อกี้ทั้งหมดประมาณ2ไมล์เอ้ยไม่ใช่2ไมล์22ไมล์ความกว้างของหาดนั้นนะเขาบอกว่าที่มันวางไข่ปีที่แล้วที่ 14,000 ตัวนะครับ โอเคครับก็ความรู้มาบอกกันนะครับเผื่อบางคนไม่เคยดูสารคดีนะครับผมดูมาเยอะแต่ว่าไม่เคยเห็นของจริงนะเพิ่งจะมาเห็นของจริงอย่างนี้ แต่เดี๋ยวเดือนพฤศจิกามันจะออกเป็นตัวนะครับมันก็จะวิ่งชายหาดเต็มเลยตัวเล็กๆเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ไม่ได้มาแล้วก็มาแค่ครั้งเดียวโอเคครับก็มาเล่าให้ฟังแค่นี้ไปแล้วบ๊ายบาย